สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการใช้งานโปรแกรม Unity ทรีดี เบื้องต้นนะครับ หลังจากที่เราเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้ว แล้วทำการล็อกอินเข้ามานะครับ คลิกที่หน้าต่างโปรเจกต์ตัวนี้เราก็จะเจอหน้าต่างประมาณนี้นะครับ เราจะทำการสร้างโปรเจกต์ใหม่นะครับ โดยการไปที่ New แล้วตัวนี้เลือกเป็น ทรีดี นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อโปรเจกต์ของเรา จากนั้นก็เลือกที่ Save นะครับ แล้วก็กด Create ได้เลย แล้วก็รอสักพักหนึ่งนะครับ พอเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะได้หน้าต่างประมาณนี้นะครับ ถ้าใครไม่ได้หน้าต่างแบบนี้ก็เข้าไปที่ Windows แล้วก็เลือกคำว่า Layout จากนั้นคลิกคำว่า Default นะครับ ก็จะทำการ Reset หน้าต่างให้เป็นแบบนี้ แล้วเราจะมาดูส่วนประกอบทีละส่วนนะครับ ข้างบนก็จะเป็นเมนูต่างๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นคำสั่งในการเคลื่อนย้าย Game Object นะครับ ตัวนี้จะเป็น Set จุด Pivot นะครับ จุดสำหรับการเคลื่อนย้าย อันนี้คือหน้าต่าง Hierarchy ที่จะบอกว่าในซีนซีนนี้ในเกมของเราเนี่ยประกอบด้วย Game Object ชิ้นไหนบ้าง ถ้าเราอยากจะรู้นะครับ ก็มาคลิกที่สามเหลี่ยมตัวนี้นะครับ เราจะเห็นว่าซีนซีนหนึ่งเนี่ยที่มันสร้างขึ้นมาให้ก็จะมีกล้องอยู่หนึ่งอัน แล้วก็มีแสงอยู่หนึ่งแสงนะครับ ถัดมานะครับ หน้าต่างนี้คือหน้าต่างของมุมมองของคนพัฒนาเกมนะครับ ก็คือเป็นหน้าต่างที่ Developer จะเห็นนะครับ สำหรับวิธีการเคลื่อนย้ายกล้องมุมมองนะครับ เราสามารถคลิก Ethernet นะครับ แล้วก็คลิกซ้ายลากเพื่อหมุนมุมมองนะครับ คล้ายๆในโปรแกรม Maya นะครับ Ethernet คลิกขวาแล้วลากจะเป็นการซูมเข้าซูมออก แล้วก็ Ethernet เมาส์ปุ่มกลางแล้วลากจะเป็นการเคลื่อนย้ายตำแหน่งมุมมอง แล้วทีนี้ หน้าต่างถัดมาก็คือหน้าต่างเกมนะครับ เป็นมุมมองที่ผู้เล่นเกมจะเห็น ถัดมาก็คือ Asset Store เป็นเป็นสถานที่นะครับที่เราจะเอาไว้ดาวน์โหลดพวก Resource ต่างๆ เอา Import เข้ามาใช้กับโปรเจกต์เกมของเรา ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ ทู ดี ทรี ดี เป็นไฟล์เสียงหรือว่าเป็นเทมเพลตนะครับ ให้เราดาวน์โหลดแล้วก็ Import เข้ามาใส่ในโปรเจกต์นะครับ ก็จะมีหลากหลายมากมายนะครับ แล้วข้างบนนี้นะข้างบนนี้นะครับ ก็จะเป็นการ รันเกมนะครับ สมมติว่าเรากดรันเกม มันก็จะมาที่หน้าต่างของเกมตัวนี้นะครับ แต่ว่าเกมของเรายังไม่มีอะไรนะครับ เราก็เลยยังมองไม่เห็นนะครับ ถัดมาตรงทางด้านขวามือนะครับ ก็คือหน้าต่าง Inspector นะครับ เป็นหน้าต่างที่ บรรจุ property นะครับ คุณสมบัติของเกม Object ชิ้นนั้นๆเอาไว้ สมมุติว่าเราคลิกที่กล้องนะครับ เราก็จะเห็นว่ามันก็จะมีค่าตำแหน่งของกล้องอยู่ แล้วก็ property ของกล้องให้เราสามารถปรับได้ สมมุติว่ามาคลิกที่ directional light ที่เป็นแสงนะครับ ก็จะมีคุณสมบัติของแสงให้เราได้ปรับ ปรับความเข้มของแสง ปรับเงาแบบอะไรก็สามารถปรับได้ตรงนี้ ปรับสีอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนี้ แล้วข้างล่างนะครับ ก็คือเป็นจะมีโฟลเดอร์ Asset กับ Package นะครับ Asset ก็คือโฟลเดอร์เกมนะครับ ซึ่งไฟล์ทั้งหมดของเราเนี่ยจะถูกบรรจุไว้ในโฟลเดอร์ Asset นะครับ แล้วก็ Package เนี่ยก็จะเป็นพวกพวกชุดสำเร็จต่างๆนะครับ ที่เอาไว้ Import เข้ามาในโปรเจกต์ของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทดลองใช้งานเบื้องต้นดูนะครับ ก่อนอื่นให้เราลองสร้างพื้นขึ้นมาก่อนนะครับ ไปที่ Game Object แล้วก็เลือก ทรี ดี จากนั้นเลือกคำว่า Plane เราก็จะได้พื้นขึ้นมาหนึ่งอันนะครับ เราลองหมุนกล้องดูนะครับ พื้นเนี่ยมันไม่ได้อยู่ตำแหน่งศูนย์ศูนย์นะครับ มันอยู่เหนือเส้น grid ด้วยซ้ำนะครับ วิธีการรีเซ็ตตำแหน่งนะครับ ให้เราคลิกที่ตรงหน้าต่าง Hierarchy นะครับ คลิกที่ Plane ที่เราเพิ่งสร้างไว้เนี่ย ก็มาคลิกที่ Transform ตัวนี้นะครับ ในหน้าต่าง Inspector คลิกที่จุดๆตัวนี้นะครับ แล้วทำการรีเซ็ตนะครับ มันก็จะไปอยู่ตำแหน่งศูนย์ศูนย์ตรงพื้นของเส้น grid พอดีนะครับ แล้วเราจะลองสร้างกล่องขึ้นมาอันนึง ไปที่ Game Object แล้วก็ ทรี ดี Object แล้วก็เลือกคำว่า Cube นะครับแล้วก็ทำการรีเซ็ตตำแหน่งเหมือนเดิมนะครับ แล้วเราจะดึงมันขึ้นมานิดนึงนะครับ เราลองกด play ดูนะครับอ่ะมันยังไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะลองใส่แรงฟิสิกส์ให้กับกล่องดูนะครับ เราจะเพิ่ม component ให้มัน ให้เรามาที่กล่องนะครับ แล้วก็คลิกตัวที่เป็น rotate tool นะครับ เครื่องมือการเคลื่อนย้ายตัวนี้ แล้วก็หมุนกล่องสักเล็กน้อยนะครับ จากนั้นเนี่ย เราก็จะคลิกที่กล่องนะครับ แล้วก็มาที่ component จากนั้นเลือกคำว่า physics แล้วก็เลือก rigid body นะครับ แล้วเราจะลองกด play ดูนะครับกล่องก็จะตกลงมาแล้วนะครับ มีแรงฟิสิกส์เกิดขึ้น เรามาดูตรงหน้าต่าง Inspector ของกล่องนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างเนี่ย เราจะเห็นว่ามี property ของ rigid body เพิ่มเข้ามานะครับ ซึ่งอันนี้เราจะสามารถกำหนดได้นะครับ กำหนดมวลนะครับ กำหนดความหน่วง หรือว่ากำหนดแรงโน้มถ่วงอะไรก็สามารถกำหนดได้จากตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวต่อมานะครับ เราจะมาลองใส่สีนะครับ สร้าง Material ขึ้นมานะครับ วิธีการนะครับ ให้เรามาที่ folder Asset ตัวนี้นะครับ แล้วก็ลองคลิกขวา แล้วก็ Create Material นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ เป็น เอ็ม ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ เราสามารถมาเลือกสีได้จากตรงนี้เลยนะครับ สมมุติว่าเอาเป็นสีน้ำเงินนะครับ แบบนี้ เราสามารถอพอทำได้แล้วเนี่ย เราสามารถลากมาใส่ที่ Game Object ได้เลยนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราอาจจะปรับแสงนิดหน่อยนะครับ มาเลือก Directional Light นะครับ เลือก Color ตัวนี้เปลี่ยนให้เป็นสีขาวนะครับ แล้วก็ลองหมุนมาหาทิศทางที่เราต้องการนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน ให้มันเห็นชัดๆนะครับ แล้วจากนั้นลองสร้างขึ้นมาอีกอันนึงนะครับ เป็นสีแดงนะครับ ไปที่ create แล้วก็ material นะครับ คลิกขวา create material แล้วก็ เอ็ม ศูนย์ศูนย์สอง นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็เลือกสีตัวนี้ให้เป็นสีแดง แล้วก็ลากเข้ามาใส่ที่พื้นนะครับ จะได้ดูแบบว่าดูแตกต่างกันหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กล้องตัวนี้มุมมองของผู้เล่นนะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับ ก็มาที่ Main Camera นะครับ มันจะมีหน้าต่าง Camera Preview เล็กๆตัวนี้นะครับ เราสามารถเคลื่อนย้ายตำแหน่งได้นะครับ ว่าอยากให้ผู้เล่นเห็นโลกของเกมเป็นประมาณไหนนะครับ ก็เคลื่อนย้ายกล้องตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็ดูจากตรงนี้ แล้วก็ในหน้าต่างเกมมันก็จะเป็นตามที่เราตั้งค่านะครับ แล้วก็สมมุติว่าเรามีไฟล์ ทรี ดี นะครับ เป็นไฟล์ตัวละครอย่างเงี้ยนะครับ เราอยากจะเอาตัวละครของเราเข้ามานะครับ วิธีการก็คือให้เราเซฟไฟล์ตัวนั้นเนี่ย export ออกมาเป็นไฟล์ โอ บี เจ หรือว่า เอฟ บี เอ็กซ์ นะครับ อ่ะ อันนี้พอดีมีไฟล์อยู่แล้วนะครับ ก็คือจะเป็นตัวละครตัวนี้ แล้วก็มี texture อยู่หนึ่งอันนะครับ ให้เราลากไฟล์เข้ามาครับ อันไหนก็ได้ โอ บี เจ หรือว่า เอฟ บี เอ็กซ์ ก็ได้นะครับ อ่ะ อันนี้เอา เอฟ บี เอ็กซ์ เข้ามานะครับ ก็ลากเข้ามาใส่ใน Asset ได้เลยนะครับ อ่ะ แล้วก็สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับ เราต้องจัดการไฟล์ของเราให้เป็นระเบียบนะครับ สร้างว่าโมเดลนะครับ แล้วก็ลากตัวละครเข้าไปใส่ อ้อ แล้วก็ texture นะครับ เมื่อกี้ลืมเอาเข้ามา แล้วก็ลากเข้ามาเลย แล้วจากนั้นเนี่ย เราก็ลากตัวละครนะครับ เข้ามาใส่ในซีนนี้เลยนะครับ ลากเข้าไปในหน้าต่าง hierarchy เลยนะครับ ถ้าเราลากเข้ามาอย่างเงี้ย มันก็จะอยู่ที่ตำแหน่งศูนย์ศูนย์พอดีนะครับ ถ้าเราจะโฟกัสที่ Game Object ชิ้นไหนนะครับ ให้เราทำการสามารถดับเบิลคลิกได้เลยนะครับ ไม่ต้องหมุนกล้อง ไม่ต้องซูมเข้าไปหานะครับ ดับเบิลคลิกแล้วมันก็จะทำการโฟกัสวัตถุชิ้นนั้นให้เรานะครับ เราจะทำการมันยัง เดี๋ยวเราต้องใส่ Material ใหม่ให้มันนะครับ เราจะทำการขยายมันขึ้นมานะครับ นิดหน่อยนะครับ ไม่ให้มันเล็กจนเกินไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วเราสร้าง Material ใหม่ให้มันนะครับ Create แล้วก็ Material อันนี้เป็น เอ็ม ศูนย์ศูนย์สาม แล้วกันนะครับ จากนั้นเนี่ยให้เรามาเลือก Shader นะครับ ซึ่ง Shader แต่ละอันเนี่ยจะส่งผลจะแสดงผลที่แตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวเราลองลองไปเล่นดูนะครับว่าอันไหนเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าอันนี้จะใส่แบบธรรมดาไปก่อนนะครับ ก็จะใส่เป็น อ่า Legacy Shader นะครับ เนื่องจากว่าตัวนี้มันเป็นไฟล์ พี เอ็น จี เนาะแล้วก็จะมีการเจาะ เจาะพื้นให้โปร่งใสด้วยนะครับ ก็จะเลือกเป็น transparent นะครับ แล้วก็เลือกเป็น diffuse นะครับ กดคลิกเข้าไปนะครับ แล้วเราก็ลากไฟล์ตัวนี้เข้ามาใส่ได้เลยนะครับ ในช่อง texture ตัวนี้ จากนั้นเนี่ยเราก็ลาก material ตัวเนี้ยเข้ามาใส่ให้ตัวนี้นะครับ อ่ะ จะเห็นว่ามันยังผิดเพี้ยนอยู่นะครับ โมเดลยังดูแบบทะลุกันแปลกๆนะครับ ให้เรามาที่ทำการแก้ไข shader นะครับ มาที่ Legacy แล้วก็เลือกคำว่า Transparent นะครับ เป็น Cut out แล้วก็ Diffuse นะครับ อ่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ มันอาจจะดูมืดๆเนาะ เราอาจจะหมุนแสงเข้าไปหามัน อ่ะ เหมือนลูกตาจะไม่มานะครับ เดี๋ยวลาก ลากมาใส่ตรงลูกตาด้วย อ่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ลองกด play ดูนะครับ อ่ะ ปรากฏว่ามัน มันทะลุกันนะครับ ถ้าไม่อยากจะให้มันทะลุ เราก็แค่ใส่ตัว Collider ให้มันนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราลอง เมื่อกี้เราจะเห็นจากมุมมองข้างหลังนะครับ เดี๋ยวเราจะลองหันกล้องมาข้างหน้านะครับ วิธีการที่ง่ายที่สุดนะครับ ให้เราเลือกมุมมองที่เราต้องการเนี่ย แล้วเราก็มาคลิกที่กล้องนะครับ แล้วก็มาที่ Game Object แล้วก็ Align with View นะครับ กล้องจากที่อยู่ข้างหลังเนี่ย มันก็จะอ้างอิงจากมุมมองที่เรามองนะครับ เป็นการ snap มุมมองแบบหนึ่งนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเคลื่อนกล้อง ก็อ้างอิงจากมุมมองที่เราเห็นนี่แหละนะครับ แล้วลองรันเกมดู โอเคนะครับ ถ้าเราไม่อยากให้วัตถุมันทะลุกันเนี่ยนะครับ ให้เรามาที่ คลิกที่ Game Object ชิ้นนี้ก่อนนะครับ ที่เป็นตัวละคร แล้วก็มาที่ Component นะครับ เราจะเพิ่ม Component ให้มัน มาที่คำว่า Physics นะครับ แล้วก็เลือกเป็น Capsule นะครับ Capsule Collider มันก็จะมีลักษณะคล้ายๆทรงกระบอกเนาะ อพอกดเข้าไปแล้วเราจะทำการปรับไซส์มันนิดนึงนะครับ ให้เรามาที่คำว่า Edit Collider อันนี้จะเป็นขอบเขตนะครับ ขอบเขตที่มันจะชนแล้วไม่โดนนะครับ แต่ว่ามันกว้างเกินไป เดี๋ยวเราจะบีบมันเข้ามานะครับ ให้พ้นจากพื้นนิดนึงนะครับ เอาให้พอดีกับตัวละครของเรา แล้วจากนั้นเนี่ยตรงตำแหน่ง center เนี่ยก็ใส่เลขศูนย์เข้าไปนะครับ แล้วมันก็จะมาอยู่ตรงศูนย์ศูนย์พอดี แล้วก็ อ่ะหลุดแล้วนะครับอ่ะมากดใหม่นะครับ ดึงดึงขึ้นไปอีกนิดนึงอ่ะประมาณนี้นะครับ ให้มันครอบคลุมตัวละคร แล้วก็ใส่เลขศูนย์ ดึงขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็ ดึงตัวนี้ขึ้นไป ให้ได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดตัวนี้นะครับ ถ้าแก้ไขเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามากด play นะครับ เวลาตกนะครับ มันก็จะไม่ทะลุตัวละครของเราแล้วนะครับ หลักๆก็มีประมาณนี้นะครับ ส่วนการตกแต่งอย่างอื่นเดี๋ยวเราก็ค่อยมาเรียนในบทเรียน ต่อไปนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ลองเอาไปเล่นดูนะครับ กับเครื่องมือต่างๆนะครับ